สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับการรีวิวหูฟังกันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ครับเรามีหูฟังที่เรียกว่าเหมาะสำหรับสายเกมมือถือที่อยากได้หูฟัง wireless ดีๆ ที่เรียกได้ว่าความหน่วงน้อยๆ เสียงดีๆ และแบตอึดๆนะครับวันนี้ครับผมมีหูฟังมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับ iSuper Evo Buds Gaming Edition นะครับซึ่งผมก็ได้ลองเอาไปใช้มาแล้วเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหูฟังที่คุณภาพคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะสำหรับหูฟังตัวนี้นะพูดในส่วนของราคาก่อนเลยนะครับหูฟังตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยราคาอาจจะสูงมาหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยคือเกินราคาจริงๆนะครับในราคาพันนิดๆนี่ถือว่าคุณภาพขนาดนี้คือสุดยอดมากอ่ะเรามาพูดในส่วนของสเปคของเจ้าตัวนี้ละกันนะครับอ่ะมาพูดในส่วนแรกก่อนนะครับกับการ unbox นะครับผมโดยตัวกล่องนะครับก็เรียกได้ว่าทำมาได้สวยงามมากๆเลยแล้วก็บอกในส่วนของสเปคของหูฟังตัวนี้ค่อนข้างครบเครื่องนะครับคือดูจากแค่หน้ากล่องก็คือรู้หมดเลยว่าหูฟังตัวนี้มีสเปคยังไงบ้างนะฮะโดยเราจะเห็นชัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความหน่วงต่ำนะครับ 45 ms นะครับ low latency เลยนะครับเรียกว่าการความหน่วงคือน้อยมากเป็น 5.2 Bluetooth นะครับและมีในส่วนของ Driver Dynamic 10 มม.เรียกได้ว่าเสียงดีนะครับและหูฟังตัวนี้รองรับ Wireless Charge ด้วยนะฮะในราคาพันต้นๆนี่ถือว่าสุดยอดมากนะฮะและสามารถใช้หูฟังตัวนี้นะครับโดย normal mode เนี่ยถึงได้ 8 ชั่วโมงเลยนะถือว่าโอ้ยนานมากๆนะครับและอีกทางด้านหนึ่งนะครับก็บอกหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสเปคของหูฟังเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักนะครับน้ำหนักหูฟังข้างละประมาณ 4.26 กรัม ถือว่าเบามากน้ำหนักเคสชาร์จก็เพียง 50 กรัมเท่านั้นเองเรียกได้ว่าไม่ถึงขีดก็ว่าได้เลยนะรวมหูฟังคือไม่ถึงขีดเลยถือว่าเบามากนะฮะพกพาสะดวกครับและในส่วนของข้างหลังนะครับก็จะมีในส่วนของบอกว่าแต่ละจุดเนี่ยเอาไว้ทำอะไรโดยหูฟังตัวนี้จะมีไฟ LED ด้วยนะครับแล้วก็มีแผงสัมผัสที่เอาไว้ใช้คำสั่งต่างๆนะครับโดยจะมีการบอกว่าการใช้คำสั่งต่างๆเนี่ยกดอะไรยังไงบ้างนะครับอยู่หลังกล่องเลยนะฮะพอเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โห แพ็กเกจดูดีมากๆครับมีการโชว์หูฟังให้เห็นกันแบบอย่างสวยงามนะครับไม่ได้อยู่ในกล่องนะครับเอามาโชว์ให้ดูกันเลยนะฮะและทางซ้ายก็จะมีบอกว่าเป็นแบบ cyberpunk design นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหดีไซน์แบบอย่างเท่สีฟ้าแบบดูดีผมว่าหูฟังตัวนี้ดูดีมากๆนะฮะแล้วฟังตัวนี้นะครับมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับก็สามารถสแกนได้เลยเพื่อดาวน์โหลดนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับก็เรียกได้ว่าเอามา ปรับแต่งหูฟังเดี๋ยวผมจะพูดในหัวข้อถัดไปแล้วกันนะฮะ และเมื่อเปิดกล่องออกมานะครับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมีในส่วนของตัว เคสของหูฟังแล้วก็เจ้าตัวหูฟังนะครับและมีในส่วนของสายชาร์จ USB Type C นะครับผมและมีในส่วนของจุกหูฟังนะครับเป็นขนาดไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ก็คือสามารถรองรับได้ทุกขนาดหูเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของคู่มือการใช้งานด้วยนะครับผมโดยวัสดุหูฟังนะครับถือว่าทำมาได้ค่อนข้างแข็งแรงและเบา มากๆนะครับ คือเรียกได้ว่าเบาจริง คือตอนแรกผมจับแล้วคิดว่าจะหนักกว่านี้นะผมยกเบามาก คือแบบเป็นหูฟัง wireless ที่ค่อนข้างเบาเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าพกพาสะดวกนะฮะ แล้วก็ขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไป เปิดออกมานี่คือแบบดูดีดูสวยดูแพงนะครับ มีไฟออกมาให้เห็นด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหูฟังที่เคสสวยมาก เปิดออกมาคือเท่มากๆเลยนะครับ ยิ่งดูกลางคืนน่าจะแบบ เห็นชัดแจ๋วแจ่มแจ้งนะฮะ ซึ่งในส่วนของการเชื่อมต่อหูฟังก็ถือว่าค่อนข้างง่ายนะ ก็เรียกได้ว่าเมื่อนำหูฟังมาวางไว้ข้างๆนะครับ แล้วก็เอาโทรศัพท์มาวางเนี่ย ก็คือกดเปิดบลูทูธครับ แล้วเปิดหูฟังขึ้นมาก็จะมีแสดงชื่อมาเลยว่าเป็น iSuper Evo Buds Gaming Edition นะครับ กด เชื่อมต่อได้เลย แค่นี้ก็คือเชื่อมหูฟังแล้วครับ ง่ายเลย ง่ายมาก หาได้เร็วด้วยนะครับ ไม่ต้องมากดปุ่มอะไรที่หูฟัง คือแค่เปิดปุ๊บเจอเลยนะฮะ และในส่วนของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ เมื่อโหลดมาแล้วติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราจะทำการเชื่อมต่อหูฟังเนี่ย เพียงแค่กดบวกนะครับ ทางด้านขวาบนมันจะมีปุ่มกดบวก แล้วก็เลือกในส่วนของเป็น iSuper Evo Buds Gaming Edition นะครับ แล้วกดเข้าไปปุ๊บ เอาหูฟังใส่เข้าไปในกล่องก่อนนะครับ แล้วเปิดใหม่ ปิดเปิดใหม่นั่นเอง ถ้าเกิดสมมติเราออกมาใส่แล้วนะ แค่ปิดเปิดใหม่ปุ๊บ มันก็จะเชื่อมในทันที เป็นการเชื่อมต่อที่ผมว่าไวมากๆนะครับและส่งแอปพลิเคชันนะครับก็สามารถปรับแต่งอะไรได้หลายอย่างนะครับ ก็จะมีบอกเลยว่ากดกี่ครั้งเป็นการทำอะไร และมีการปรับแต่งในส่วนของ Gaming Mode เปิดปิดได้ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ Sleep Mode หรือว่าเปิดไฟนะครับ จะเปิดปิดไฟ LED ที่หูฟังก็ได้นะฮะ และในส่วนของเรื่องเสียงนะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบก็เป็นอีกหนึ่งหูฟังที่ ฟังเพลงได้ดีดีมากๆเลยนะครับ คือแม้ว่าเขาจะเคลมว่าเป็นหูฟัง gaming อะแต่ว่าพอผมเอาไปฟังเพลงอะมันก็เรียกได้ว่าสุดยอดสุดยอดเลยเสียงดีมากนะฮะ ก็คือสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบครับ จะร็อกจะป๊อปหรือว่าอะไรต่างๆนะ หรือแม้แต่การเล่นเกมนะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้ครับ จะเน้นแบบฟังเสียงฝีเท้า ฟังเสียงยานพาหนะนะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจเลย หรือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณ advance พอคุณปรับเสียงเป็นนะครับ สามารถ ปรับแบบ advance ปรับขึ้นลง ปรับจุดต่างๆ ได้ตามใจชอบเลยอันนี้ เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับสายฟังเพลงด้วยนะสายหูฟังตัวนี้ และหลังจากใช้งานมานะครับ ผมก็ได้ลองเอาไปใส่ออกกำลังกายด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าลองไปใส่ออกกำลังกายเนี่ย ความรู้สึกในการใส่ออกกำลังกายก็เรียกได้ว่าหูฟังเบามากนะครับ เบาเลยใส่แล้วคือแบบไม่รู้สึกว่าใส่อะคือมันเบาเบามาก แล้วก็ในส่วนของการใส่เข้าไปในหูเรียกได้ว่าแน่นนะครับ แต่ว่าไม่เจ็บไม่เจ็บหูนะ ผมใส่แล้วรู้สึกว่าไม่ได้เจ็บหูเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหูฟังที่ใส่สบายใส่ได้ต่อเนื่องและใส่ได้นานมาก ซึ่งผมออกกำลังกาย ใช้เวลารวมๆประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ แบตแทบไม่ลดเลยนะครับ เพราะว่าผมเปิดเพลงฟังอย่างเดียวตอนออกกำลังกายอะไรแบบนี้ ก็เรียกได้ว่าแบตค่อนข้างอึดมากๆนะครับ แม้ว่าจะตอนวิ่งตอนขยับตอนอะไรต่างๆนะครับ หูฟังไม่มีการหลุดไม่มีการเลื่อนเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหูฟังที่ใส่แล้วแน่นแล้วก็ใส่สบายไม่รัดหูไม่เจ็บหูนะครับ ถือว่าดีนะครับหูฟังตัวนี้นะฮะเอามาในส่วนของเรื่องความหน่วงที่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะรอจุดนี้กันอยู่ก็คือ ว่าหูฟังตัวนี้นะครับมีความหน่วงอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูโดยคลิปแรกนะครับ เราจะเป็นการเปิดดูคลิปใน YouTube นะครับ โดยที่ไม่ได้เปิด Gaming Mode นะ อันนี้คือเปิดดูเฉยๆเลย เอาแบบโหมด normal normal เลยนะครับ ลองดูกันดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะฮะ
And after all that, he reclaimed his title as the one and only Thor. Oh, spoke too soon. Jane? The old ex-girlfriend.
What's it been, like 3, 4 years? <laughs>
8 years, 7 months and 6 days, give or take.
เสียงก็ถือว่านี่ขนาดเปิด normal mode ผมก็ว่าค่อนข้างตรงแล้วนะอ่ะในส่วนของเกมอ่ะลองกดเข้าเกมกันบ้าง ซึ่งผมจะมาทดสอบในส่วนของ Apex Legends นะครับ มาลองยิงกันดูว่าเสียงของโหมด normal หรือว่าโหมดธรรมดาเนี่ยจะตรงขนาดไหนนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแบบแทบจะไม่ดีเลย์เลยนะ แล้วลองเปิด Gaming Mode กันบ้างว่าจะเป็นยังไง อ่ะ ลองไปฟังดูครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าพอฟังแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่า คือมันหน่วงน้อยแล้วหน่วงน้อยลงไปอีกนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหูฟังที่สายเกมไม่ควรพลาดแน่นอนสำหรับหูฟังตัวนี้ครับ และการเชื่อมต่อหูฟังตัวนี้นะครับง่ายๆเลยแค่เปิดปิดก็คือแค่คุณเอาหูฟังใส่เข้าไปในกล่องแล้วเก็บหูฟังก็จะตัดอัตโนมัติ ถ้าคุณจะเชื่อมต่อคุณแค่เปิดหูฟังออกมาปุ๊บมันก็เชื่อมต่ออัตโนมัติเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งหูฟังที่เชื่อมต่อได้ง่ายและเร็วมากๆนะครับ ก็คร่าวๆครับสำหรับการทดสอบเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหูฟังที่ราคา 1,000 ต้นๆ 1,290 บาท แล้วผมว่าสเปคเนี่ยถือว่าดีดีเลยล่ะดีมากๆ คือผมเอาพูดก่อนผมเคยใช้หูฟังที่ราคาแพงกว่านี้นะครับ ซึ่งแพงกว่าหลายเท่านะครับแต่ว่าพอมาใช้หูฟังตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสเปคเรียกได้ว่าพอๆกันเลยเผลอๆอาจจะดีกว่าด้วยในเรื่องความหน่วงเนี่ยไอ้เรื่องหน่วงเนี่ยผมว่าดีมากคือแทบหน่วงน้อยมาก จริงๆเป็นหนึ่งหูฟังที่ผมว่าสำหรับ GAMER นะครับหรือว่าใครที่อยากได้หูฟัง wireless ดีๆ ที่ราคาไม่แพงนะครับหูฟังตัวนี้ครับ iSuper Evo Buds Gaming Edition ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับในราคา 1,290 บาทพันต้นๆ นั่นเองนะครับและเรียกได้ว่าแบตอึดด้วย โอ้โหใช้มาตั้งนานนั่งฟังออกกำลังกายมาตั้งนานแบตแทบไม่ลดเลยนะฮะโอเค ก็มาสรุปกันแล้วกันนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้โดยส่วนตัวนะครับเท่าที่ใช้มาก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งหูฟังที่เสียงดีเสียงชัดเจน ความหน่วงคือน้อยมาก ยิ่งเปิด gaming mode ยิ่งแทบไม่หน่วงเลยนะครับสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ว่าจะเป็นการฟังเพลงเฉยๆ ชิลๆออกกำลังกาย เล่นเกมเล่นเกมนี้เหมาะมากนะครับ ใครเล่นเกมแล้วหาหูฟังไว้เลยดี มีไมค์ด้วยตัวนี้ตอบโจทย์นะโอเค ประมาณนี้ละกันโดยส่วนตัวคิดว่าดีหูฟังตัวนี้ไม่ควรพลาดครับ ใครเป็น GAMER หาหูฟังอยู่ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆในราคาพันนิดๆนะ ผมว่าหูฟังตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับอ่ะโอเค วันนี้ก็มานี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับหูฟังนี้ครับ iSuper Evo Buds Gaming Edition อีกหนึ่งหูฟังดีๆที่ตอบโจทย์ GAMER แน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้กันครับ ทุกคนสวัสดีครับฝากไว้ด้วยครับผม